วิกำลังดำเนินการ สามสอง
ไม่ส่งเสื้อไปเลยนะของซันอะ เอาปะ
เอาเลย
เออ
อุ้ย ขึ้นจริง
อุ้ยสวยอ่ะ
มา
สวยนะ สวัสดีค่ะทุกคน
อืม
นี่ไม่ไกลในเฟซไม่ได้เลยแต่ว่าในเพจไม่รู้เหมือนกันว่าได้ไหม
อืม
เนียนไหมเนียนเนียนเนียนเลยแหละ
ไปกินอะไรคะสั่งเลยนะวันนี้นะ
จ่าย
วันนี้เขามีเสียเลี้ยง
ฮะ
ขอบคุณนะคะก็ก็อะไรไหนอ่ะ
อะไรไหม
ส่วนตัว
ส่วนตัวพอมานิสา
อ๋อ
โอเคได้ ยังไงมันจะไม่สั่นไงเวลาแบบไม่ไลฟ์ไปอย่างเงี้ยใช่ไหม นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันแบบได้
เพจหรือเฟซหรืออะไรทำไมไม่เห็น
เฟซส่วนตัว
เพจส่วนตัว
เฟซส่วนตัว
ทำไมไม่เห็น
ทำไมจะไม่เห็น
ล็อกล็อกล็อกไว้
อุ้ยมันล็อกอยู่ มันไม่ได้เปิด อ๋อ
ทำไมไม่ไลฟ์เพจพีวีล่ะ
มันไลฟ์เพจไม่ได้หนูไม่รู้ว่าเออมันยังไม่ขึ้นเพจเลย
หรอ
หนูต้องไปดูใน YouTube ใหม่ก่อน มันล็อกอยู่ตอนเนี้ยเห็นไหม เห็นไหม มันล็อกอยู่มันยังไม่ได้เปิดใช่ไหม
อ๋อเออแล้วทำไมไม่เปิดงง
เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน สาธารณะแล้วนะ มีไมค์ด้วยนะ
ดี
เอ้า ลืมเอาไมค์มา
สรุปไม่มีเสียง
แต่อันนี้มันได้อยู่ ไม่ไมค์มันได้อยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวไปแชร์ให้
ไม่เห็นเลยอ่ะ มันยังไม่ขึ้นนะ ไม่เห็น
เห็นตัวเองด้วยเนี่ยอะ เนี่ยได้มันจะโฟกัส
ไม่เห็นในนี้นะก้อย
เดี๋ยวทำแชร์ให้ อืมไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลย
โอ้ยังไม่ได้บันทึก
เอ้า
โอเคได้ละ
โอ้ยเอามาแล้ว
เอาแชร์เลย
อุ๊ยสวยนะภาพสวย
ทดสอบกล้องใหม่ เดี๋ยวเราขอนี้
เอาไปเลยเลย
นี่ กล้องสวยไหมคะ มันเป็นอย่างนั้นอะ
ขึ้นยังขึ้นยัง
ยังยังไม่ขึ้นขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเยอะเยอะ สวยไหมคะคืออะไรก่อนเห็นแต่จานเนาะ ขึ้นมาอีกอ่าโอเค ได้แล้ว
เดี๋ยวฟังเสียงก่อน
เออ
ชัดมาก
เฮ้ยมันเนียนด้วยเนาะ
ได้นะกล้องใหม่ได้อยู่นะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะรีบกินแล้ว สั่งดีกว่า มาจ้า สั่งน้ำก่อนนะ
อืม
สั่งน้ำก่อน
สั่งนี่เลยกุ้งเทมปุระ
รู้สั่งน้ำก็ไม่กิน
กินมั้ยมีคนกินมั้ย
มี
กินก็ได้
อ่ะ
กินได้หมด ตอนนี้อะ
ตอนนี้คืออะไรก็ได้ตอนนี้
วันนี้ดีใจมากครับนางเอกมาเลี้ยงครับผม
อะไร เสียใจ กินไม่อั้นพระเอกเลี้ยงวันนี้
ขอได้เดียว
แต่เช้าวันนี้ที่หนูเจ้านี้ป่านนี้ปิดถ้าเป็นในตอนมันน่าจะปิดแล้วหนูก็ไม่รู้
หนังแก๊ปอะ
รีดอิ่มไหมลูกพี่ยังไม่กินอะไรเลยค่ะ ดูจากมาเลเซีย
มันจะไปหาวิธีแบบไลฟ์ในกลุ่มไลฟ์ในเพจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ มันต้องได้สิ
เฮ้ยอันนี้
มีคนฉลาด
แขนใหญ่มากอะในกล้องอะ
แล้วไม่เขาแอดมายัง
แอดมาแล้วแอดมาแล้ว
ไหน
sorry ก่อนนะ ความความที่แบบว่า ความที่แบบว่าอยากกิน
วันนั้นนางเอกสั่งสลัดมาใช่ไหม
อืมสั่งแล้ว อร่อยใช่ไหม
สลัดปูอัดกระหล่ำไข่กุ้งนะอร่อยมาก แต่ไม่เอา พี่จอดแพ คอย โอ้โห ดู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 
เออนี่ไง
นี่ฝรั่ง อืม ทำอะไร อืม
เลย นี่
ให้เยี่ยม
กล้องมันหันเองมั้ยน่ะ
อืม ใช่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 
ทำไมมันหันอย่างนั้นน่ะ
ก็จะแบบให้ดูดูทั่ว
อืม ดูในไลฟ์ซิน่าจะสวยน่าดูอ่ะ ช็อตนี้ก้อยไม่อยู่เลย ไม่เคยถ่ายให้เราเลย
ๆใช่แล้วถ่ายเราเองได้
ถ่ายได้ปะ
ไม่ถ่ายฮะ ลง มือนี้นางเอกมาเลี้ยงนะครับ
เอาดีๆใครเลี้ยง
เงินหมดแหละ เขินในไลฟ์สด
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ นิดนึง กล้องมันแปลกๆไม่ต้องถ่ายตรงนั้นถ่ายมาตรงนี้กัน
พอแล้วนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวกดรัวๆไปนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ สวยเลย เอาไปแต่งอีก
เออ
สวย เอาจานมาหน่อย
น้องก็
เอานะของของ
ถล่ม
ไม่เอาจานใหม่เลยนู่นจานใหม่เลย ไม่เอาไม่มาเลย นู่นนู่นโอ้
เคยกินปะ
เออ มีประวัติ เยอะมาก อ่ะ
อืม
กินอันนี้เป็นมงคลครับมันแปลกอะไร กล้องไปให้
แปลกมาก เขาไม่ได้ดูเม้นต์นะคะ ดูคนดูเท่าเกือบสามพัน
ไม่ปล่อยนะ
อืม
ไม่ได้เอาเพจไลค์ไม่ไม่ได้เอาเพจแชร์เอาเพจแชร์
เออ คือน้ำลายตา นี่ยดาว มาดูเลยแบตจะหมดกับชาร์จดีกว่า กล้องกล้องในนี้มันน่าจะเอียงซ้ายเอียงขวาไปตามมันนี่นะคะทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไงอ่ะ มันจะเอียงเอียงอ่ะมันจะไปเรื่อยของมันอ่ะ
วันนี้ถ้าภาพมานะครับ
ลงรัว
ผม ผมจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์
ๆนี่ก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน ไม่ได้เรียนแบบนะ แต่จะเปลี่ยนอยู่แล้ว
สปอยว่าวันนี้ ภาพนางเอกสวยมาก ไม่ได้ชมนะ ไม่ได้อวย แต่พูดตามแต่พูดตามความจริงเพราะว่าไม่เคยเห็นนางเอกลุคแบบนี้
ขนาดแบบ
เคยเห็นแต่ลุคแบบแบบอื่นอ่ะ
หมอลำ
ไม่เคยเห็นนางเห็นแต่ลุค
เอ้ยแบบเดี๋ยวนี้มันก็กัด
บางคนถามว่านาริตะเคยมากินยัง
เลยละ
เนี่ย
ไม่มั่นใจว่าร้านไหนแต่ว่า ป้าแอนบอกว่า ขับผ่านอะ แต่ว่าพาไม่เคยพาแต่ไปกินร้านนี้แต่เคยพาไปกินอยู่ที่มสาม
อ่ะผมบอกนะว่าบางอย่างอะ นางเอกแค่ไม่ไลฟ์สดนะครับแต่เขาว่าพาบางทีให้เจ๊ต้องพาไปกินเวลาผมมีงานกันแล้วก็
มีไหม
ไม่ค่อยทำ
แล้วก็เห็นนางเอกพาแบบพาน้องไปกินนะครับ
แก้ว
ใช่ครับ
ได้ปะ
ไม่ใช่ว่ามากินแล้วแบบ
ไม่กักกินบ่อย
<coughs> ไม่เดี๋ยวเขาจะหาว่ามากินแล้วเดี๋ยวไปเป็นประเด็นนู่นเห็นก็มีมีแบบนี้
อ๋อ กินบ่อยกินบ่อย แต่ หลังเลิกเรียน
อ่าเหมือนวันนั้นที่ล่าสุดอะที่รีบไปงาน ที่แวะแวะไปสั่งให้
ใช่ ถ้าวันไหนที่แบบว่า เร่งรีบก็จะแวะซื้อเข้าบ้าน แต่นางถ้ามีแต่แบบนางชอบอ้อนแบบ แม่จ๋าขอกินที่ร้านได้ไหมล่ะ กินที่ร้าน ป้อมที่แบบว่า นางเป็นคนที่ชอบกินแซลมอนอยู่แล้ว ทาส่งคือแหมทาใหญ่แหมหน่อยหน่อยน่ะ เล็กหน่อยทาใหญ่หน่อยแหมนั่งกินอยู่ร้านแล้วก็แบบ ส่งคือน่ะนะพระเอกมาน่ะเจอน้องบ่อย เจอน้องบ่อยแล้วก็เล่นด้วยกันบ่อยแค่แพลวไม่ได้ถ่าย
แล้วแม่ บุญแล้วผมบอกให้ มันก็มันพื้นที่ผมถูกไหมเวลาเวลาคุณโพสต์ของคุณอะถ้าผมไปเม้นว่า ในมุมลบ ก็ จะเป็นจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่ผม
ยิ้มค่ะยิ้ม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 
แต่แต่แต่ผมก็อวยพรให้ทุกท่าน ร่ำรวยมีแต่ความสุขแล้วแหละบางทีปากผมอาจจะไม่ดีด้วยบางทีมันก็แบบอดกลั้นไม่ได้ทุกคน สุดท้ายแล้วก็ต้องปล่อยผ่านครับ ในไลน์นี้ถ้าวาจาใดที่ผมพูดไปไม่สุภาพหรือว่า เออดูรุนแรงไป กระทบกระทั่งใครก็ขอโทษด้วยครับแต่แค่ว่า รู้บางท่านก็หวังดีแหละอะไรเงี้ยซันซันโอเคซันซันฟังได้แต่บางทีถ้าจะคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็นิดนึงให้เกียรติกันให้ดูว่าเออนี่พื้นที่เขาส่วนบางท่านที่ที่ด่าหรือว่า
อ่า ประมาณสามร้อยกว่า ออเดอร์
นี่แหละ
สงสารก้อย
ความพยายามวินัยความสำเร็จอยู่ที่นั่น
มีลายแดงเหรอมีเขาได้ลายแดง พรุ่งนี้กินอะไรดีวะ
เขาส่งรูปมาอย่างนะ
ชาร์จแบตอยู่ มันมีแจ้งเตือนมาไหม
ไม่มีเลย เงียบกริบ
ให้เวลาเขาหน่อยนะเขาอาจจะเพิ่งเลิกงานแล้วเขาก็ไปกินข้าว
เมื่อก่อนผมนี่เมื่อก่อนถ่ายละครใช่ป่ะ ผมโดนด่าว่า เล่นละครใหม่ๆอ่ะคืออาที่เสียด่าฉันว่า
เอาก้อนนะ
อืมด่าอวัยวะเพศชายด่าผมอะแล้วเชื่อไหมว่า ตกใจมากตอนเล่นละครใหม่ๆ
อืม
เราไม่เคยโดนด่าแบบเนี้ย
อืม
แล้วเชื่อไหมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของอากรที่อากรด่าเนี้ยเขาบอกตื่นแต่เช้ามาจะให้รวยเลยให้รวยเลย
อืม
เมื่อก่อนเมื่อก่อนคิดว่าคำแบบนี้หยาบมันหยาบมันก็คือกับผู้ชายด้วยกันอ่ะมันก็ไม่ควรพูดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเอ้ยกับผู้ชายด้วยกันอ่ะถ้าพูดอย่างเงี้ยถ้าเล่นกันอ่ะถ้าสนิทกันอะได้
อืม
นึกออกไหมแต่ถ้าอ้อมๆอ่ะรวย
อ่า
รวย แต่เวลาแกจะเล่นกับเราแกจะบอกรวย
อ่า
แต่ถ้าถ่ายละครใช่ปะแกไม่รวยนะถ้าเล่นผิดอ่ะเพราะมันร้อนเนี่ยกลางแดดทุกคนแล้วตอนซ้อมแล้วเราก็ซ้อมแล้วตอนเนี้ยมันก็จะแบบ ทุกคนต้องรอเราคนเดียวเขาก็ให้เลย
อืม
ให้เอาอวัยวะเพศชายอะ
อืม
อะไรใช่แต่ถ้ากับผู้หญิงอะไม่สมควรเล่น เหมือนเหมือนตอนนั้นที่ผมไลฟ์สดกับเพื่อนใช่ไหม ไลฟ์สดกับเพื่อนอย่างเงี้ย ก็ feel ประมาณว่า เพื่อนผู้ชายใช่ไหมมันมันควรมันควรตีนผมอะ ผมก็บอกรวย ขอให้รวยนะ อะไรเงี้ยมันก็เป็นมาแล้วอะมันก็เป็น feel ที่แบบ ที่แบบคนคน
แล้ว
คนสนิทแบบ <coughs> อ่าคนสนิทเขาเล่นกันหรือว่าแบบแทนดีกว่าเราพูดคำหยาบ แต่แต่ห้ามแบบกับผู้หญิงนะครับกับผู้ชายด้วยกันนึกนึกถึง นึกถึงคำว่ารวย เห็นบางท่านถามว่ารวยแปลว่าอะไร ถ้าด่าแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ด่าแบบตรงๆก็โดยอ้อมๆแต่มันก็ไม่ดีหรอกทุกคน แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็พูดว่า
ดูคนเดียวก่อน
ไม่แต่แต่โหลดไฟล์มันโหลดช้าวะ
มันปลาใหญ่นะเจเป็ด
ขอโทษขอโทษ
วิ หล่อจังเลย
ขอโทษขอโทษไม่เดี๋ยวเลี้ยงขอโทษ
ก็เลี้ยงอยู่แล้ว
เลี้ยงอะไรไม่
พี่เอกเลี้ยงอยู่แล้ว ขอบคุณค่ะป้าป๋า
โอ้ ไม่อยากพูดพูดไม่ได้ไม่ใช่กูรู้ว่าขอโทษ
วันนี้เป็นป๋า อุ้ยหล่อเนี่ย ชอบอันเนี้ย
ขอโทษ
ชอบหมดอ่ะ ชอบหมดเลย มันดูมันดูตาลอยๆดีนะ มันดูมันดูคิดอะไรอยู่ อุ้ยพยายามมากอะไรล่ะก้อย
ได้ ไม่ให้ติดแน่นอนค่ะ
อะไรนะ
อ๋อไม่มีไม่มี
สง ต้องทำบุญไงวันเนี้ยเชื่อปะ
อืม สงน้ำพระ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีถ้ายังซื้อแมวดิ
โอ้ไม่หาภาพยังไม่ไหนให้เราแต่งให้แล้วกัน เพื่อเพื่อ
ที่หนูมาที่น่าจะลำบาก หนูแบบ อยาก ดูที่เราอยู่
ที่จริงมันต้องใส่ไมค์ เออไมค์มันอยู่ในกระเป๋านะ
อ่า
วาง
ไมค์มันชัดแจ๋วมาก
อ่า
ถ้าหยุด ถ้าหนูหยุดตรงนี้นี่แย่แล้ว เสียดายไม่รู้ว่ามันหายไป
อยู่ไหนนะอยู่อ่างทองปะ
ใช่
อ่างทองใช่ไหมคะเจอกันนะคะสวัสดีแม่เจ้าภาพด้วยจ้า
ขออนุญาตนะจ๊ะ
เฮ้ยมันบันทึกไม่ได้อ่ะ
ทำไมไม่ได้ไม่ใช่ทำอย่างนี้
นี่
เรียบร้อย แล้วกดไปตั้งนานนะ
กดไปกี่อันละ
เฮ้ยเก่งอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ทำบ่อยไง มันเลื่อนได้ปะไม่ได้
หมดกันต้องมานั่งเปิดใหม่หมดเลย
เอา อีบ้าไม่ถาม
ทำไมตัวเองถึงโง่ขนาดนี้อยากจะรู้จังเลย
ทำไมไม่ถามล่ะ กดไปก่อนอ่ะ อ๋อเข้าใจว่ามันบันทึกละ ยังอ่ามันต้องอย่างนี้ก่อนบันทึก
เอ้ยไม่รู้เลยครั้งแรกของ
เดี๋ยวนี่ทำอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งแรกของชีวิต
แล้วก็กดอย่างเงี้ยเอาเอาเอา คือมันช้ามากอ่ะฉัน เนี่ยแหละไอ้ถ้าเป็นเป็นเป็นไดอะมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าในคอมมันจะเร็วใช่ไหมก่อน
ใช่ เดี๋ยวจะโหลดให้ในคอมแล้วค่อยเอาใส่ใน เอส เอส ดี ไงแล้วค่อยแบบเอาใส่ในเครื่องแล้วค่อยเอาโหลด
อืม เออแต่แต่ความความใจร้อนอะ
แต่บันทึกทีละรูปอ่ะ
อยากได้รูป
อ่ะน้อง
วันนี้ไม่นอนหรอกค่ะเชื่อไหม ฉันว่านางไม่นอนนางต้องดูรูปแล้วก็
ไม่ไม่ค่อยปกติไม่ชอบเป็นอย่างนี้
เพราะว่าฉัน ฉันนี่แหละไม่ใช่เขา
เดี๋ยววิดีโอเบื้องหลังเดี๋ยวเสร็จวันนี้แน่นอน
ฉันนี่แหละ
ถ้าไม่เมา
แบมโดนวันจันทร์เนี่ยดูมา
พูดเร็ววันนี้วันพระ สาธุเก้าเก้า
ที่มันเขาแกะคู่ให้ มาแล้วหนู แกะคู่นี้
อ๋ออ๋อ
ดูทุกวันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แมวเขาแกะตู้ให้
อ่านเม้น พักยกกันเด้อจ้าอิ่ม
กดออกไม่ได้
มันมันให้เลิกทำแล้ว
โอ้โห
เอามาเอามามาพอ
ก็ส่งไฟล์มาให้ผมครับ
มาผมส่งให้
แป๊บแป๊บแป๊บ
แน่ เออ ส่งไฟล์ให้ก็จบไหม
ใช่
แล้วทำไมต้องมาเลื่อนโทรศัพท์คนอื่นเขาด้วย เอามา แล้วว่างๆก็ไม่มีอะไรทำก็หยิบโทรศัพท์เราไปถ่ายรูป ถ่ายรูปเล่น
ขออนุญาตเติมชาเขียวนะคะ
ถ้าเกี่ยว
ครับ ขอบคุณครับ พี่ส่งพี่ส่งส่งส่งไอ้ดอกพันหน่อย่
แน ไอ้ดอกมา เปิดมา เบย หล่อนะเนี่ย
แล้วก็ลบด้วย
ยุ่ง
ลบออกจากรูปไงเก็บไว้ทำไมอ่ะ
ไม่ลบ อ๋อเผื่อได้ทำโปสเตอร์อะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ
เพื่ออะไรก่อน
คัดรูปผมก็ลบออกเลย
เผื่อได้ใช้ประโยชน์เผื่อเจ้าภาพถามมาแล้วขอรูปน้องซันหน่อย
แค่ให้น้องก้อยได้
อุ้ยยังไม่ทำโปสเตอร์เลย
อย่าลืมภาพหน้าตรงนะ
ถ่ายเลยเดี๋ยวถ่ายวันนี้เลย
พาสปอร์ต โอ้โห พี่ก็คงเบื่อทำเอกสารกับพวกเราแล้วละมั้ง ปากเปียกนิดหน่อยช่วงนี้ ดูดิสวยไหม
อันนี้ผมมาก
spoil นิดนึง spoil นิดนึง ก็สวยไหม
สวยแต่งเลย
ภาพนี้สวยมาก แล้วฉันต้องเลื่อนใหม่ กว่าจะเจอ
แต่รูปที่ถือกูลงกุหลาบยังไม่ลงยังไม่ลง เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนดิ
ลงรูปเดียวไปก่อนปะ
ใช่ ลง เอฟ พี สักรูปหนึ่ง อันนี้ผมว่า ไม่ชอบอันนี้
ไม่สวย เอาแต่เอาได้เหรอ เอาไปตั้งแต่ตอนไหนเอาแล้วก็ดูในนั้น
ไม่ได้จ้ะ
ได้ดิ
ไม่ได้
ไม่มีอีเมลตัวเองเหรอ
ไม่มีไม่เคยมีเลย
บ้า
ไม่เคย ไม่มี
ทุกคนสวยมากดูดิ เย่เย่เย่
เด็กนะเอาจริง
ขอบคุณนะ
หนูนี่จะเด็กมันเพิ่งมาจบจ้า
ดูดิ เฮ้ย
อ๋อ sorry I'm sorry
ก็มันศูนย์หรอดิ อันนี้คือ feel เลขานะคะ
เลขาคิม
แต่ถ้าเราแบบถ่ายซีรีส์เนี่ย เราใส่ชุดนี้เราถ่ายซีรีส์เนี่ย
ไม่อยากก็ต้อง จะเอารูปไหนขึ้นโปรใจอ่ะไหนลองดูดิ
ฮะ
จะรูปไหนขึ้นโปรใจอ่ะ
ให้แพลเลือกใช่ปะ
ไม่ที่ที่อยากตัวเองขึ้น
ที่คิดว่า
ใช่ที่ ก็คิดว่าอยู่เมืองนอกไงเขาไม่อยู่ที่ไทย
อืมโอเคทุกคนเดี๋ยวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับ